คุณผู้ชมคะเมื่อเอ่ยถึงคำว่าสิทธิมนุษยชนนะคะ หลายคนมองว่าเป็นเรื่องของอุดมการณ์เป็นคำสวยหรูที่นักเคลื่อนไหวและนักวิชาการชอบนำมาใช้ รวมทั้งเป็นคำที่หลายคนร้องเรียกหานะคะ แต่ไม่เคยสัมผัสถึง อะไรคือสิทธิมนุษยชนกันแน่ วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจกับคำคำนี้คำว่าสิทธิมนุษยชน
คำว่าสิทธิมนุษยชน แทบจะเป็นคำแรกที่ติดตัวมนุษย์นับแต่วินาทีที่ลืมตาดูโลก เพราะเมื่อมีชีวิตมีลมหายใจแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำลายชีวิตนี้ได้ แม้แต่ผู้ให้กำเนิดก็ตาม สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ เป็นความเท่าเทียมกันในแง่ของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์จะแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ สีผิว เพศ อายุ ภาษา ศาสนา รวมทั้งความเชื่อทางการเมือง หรือความเชื่ออื่น ๆ ที่ขึ้นกับพื้นฐานทางสังคม
สิทธิของความเป็นคนศักดิ์ศรีความมนุษย์เนี่ยครับผมคิดว่าคนที่คนต้องมีความเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่คนแก่หรือว่าเป็นขอทานเป็นคนเชื้อชาติอื่นมุสลิมนะครับคริสต์นะครับหรือเป็นชาวเขานะหรือเป็นกรรมกรแรงงานหรือผู้ด้อยโอกาสใดๆก็ตามเนี่ย ทุกคนเนี่ยเป็นคนหมดเมื่อมีความเป็นคนหมดเนี่ยเราก็ต้องให้ความเคารพ นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับในเรื่องเหตุผลที่แตกต่างกันวัฒนธรรมชีวิตที่แตกต่างกันยอมรับความหลากหลายและที่สำคัญคือจะต้องไม่ทำอะไรที่ไปละเมิดเขา นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูถูกเขาหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอะไรที่เป็นเรื่องของการที่ไปละเมิดสิทธิส่วนตัวบุคคล นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญนะครับที่สังคมไทยเราเนี่ยบางครั้งมักจะมองข้ามตรงนี้ไปจริงๆในเรื่องของศักดิ์ศรีความมนุษย์เนี่ยมาเป็นเรื่องของหลักคุณธรรมและศีลธรรมเบื้องต้นที่ผมคิดว่าในศาสนาพุทธเนี่ยหรือในศาสนาธรรมทุกศาสนาได้พยายามย้ำตรงนี้ว่าเราต้องดำรงอยู่ในเรื่องของศีลธรรมคือไม่ทำความชั่วแล้วก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นความดีงั้นถ้าเราเคารพในความเป็นคนเนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไรที่เป็นการเป็นละเมิดเขา นะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะให้ความเสมอภาคในการปฏิบัติหน่วยงานของรัฐเนี่ยที่รับผิดชอบในเชิงนี้ว่าก็จะเสมอภาคในว่าก็จะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่า2มาตรฐาน
สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือโอนให้แก่ผู้อื่นได้ การละเมิดสิทธิมนุษยชน นอกจากจะเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญแล้ว ยังถือว่าเป็นการละเลยต่อคำประกาศปฏิญญาแห่งองค์การสหประชาชาติว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนอีกด้วย
รัฐเองเนี่ยต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของสิทธิในการมีชีวิตอยู่สิทธิในการทำมาหากินนะสิทธิในเรื่องการศึกษาสิทธิในเรื่องของสุขภาพสิทธิในเรื่องของการที่เขาเนี่ยจะตายโดยที่เขาเนี่ยนะฮะไม่ทรมานมากอย่างที่ทาง บุคลากรสาธารณสุขพยายามออกกฎหมายเรื่องของการที่เขามีสิทธิ์ในการที่จะเลือกความตายได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่ไปรองรับนะฮะเรื่องสุขภาพการศึกษาเรื่องการรับรู้เหล่านี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ของประชาชนเป็นความถูกต้องรัฐเองจะต้องเข้าไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานตรงนี้ นะฮะ จะต้องไม่เป็นละเมิดอยู่2อย่างนะหนึ่งต้องไม่เป็นละเมิดผู้อื่นอันที่2คือต้องไม่ละเมิดที่เป็นประโยชน์สาธารณะไม่งั้นเราก็จะทำอะไรแล้วบอกอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของเรา นะแล้วก็ไปละเมิดผู้อื่นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญฮะ
แน่นอนค่ะว่าวันนี้สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่จับต้องได้ และสามารถเห็นคุณค่าที่แท้จริง โดยการเคารพในสิทธิของผู้อื่น และเคารพในสิทธิมนุษยชนอย่างจริงใจนั่นเองค่ะ
คือตัวตนบนศักดิ์ศรี คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน